ความเดิมตอนที่แล้ว ในช่วงเวลาสุดท้ายแห่งสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ได้เสด็จไปรับการถวายภัตตาหารจากนายจุนทะ เจ้าของสวนมะม่วงแห่งเมืองปาวาพร้อมทั้งประทานพุทธโอวาทแก่นายจุนทะและภรรยา และเสด็จดำเนินต่อไปยังเมืองกุสินารา หากแต่ระหว่างทางพระพุทธองค์กลับทรงมีพระอาการประชวรอย่างหนักเกิดทุกขเวทนายิ่งนัก แต่ในที่สุดพระองค์ก็ได้เสด็จมาถึงเมืองกุสินาราและประทับยังสาลวะโนทยานเพื่อเตรียมเสด็จเข้าสู่การดับขันธปรินิพพาน และได้ประทานพุทธโอวาทแก่เหล่าภิกษุที่ติดตามมาเป็นครั้งสุดท้าย บทสรุปแห่งพระมหาศาสดาผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นเช่นไรติดตามได้ใน พระพุทธเจ้า มหาศาสดาโลก
พุทธะ ตอนนี้เจ้าเมืองมัลละมาพบท่านแล้ว
พุทธะ การมาของท่าน ช่วยทำให้ หมู่บ้านเล็กๆนี้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
ข้าอยากจะพบพุทธะ ข้าขอพูดกับเขาหน่อยได้ไหม
เขาเหนื่อยมากแล้ว ท่านก็เห็นสภาพเขาแล้วนี่
ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่จะพูดกับเขา
แต่ว่า
ได้โปรดเถอะ ช่วยถามเขาให้ข้าทีเถิด
แล้วท่านคือใครเหรอ
ข้า คือพราหมณ์ที่ชื่อสุภัททะ
ฮะ พุทธะ ทำไมท่านเลือกเมืองกุสินารา ทำไมท่านถึงไม่เลือกที่อื่นล่ะ
อานนท์ เรายังมีงานอยู่ เรายังต้องบวชพระ รูปสุดท้ายอยู่ อานนท์ เจ้าจงเรียกสุภัททะมาตรงนี้ เราจะคุยกับเขา
พระเป็นเจ้า ข้านั้นชื่นชม ความรู้ของท่านเสมอ แต่ว่า ข้าเพิ่งโชคดีที่ได้พบกับท่านวันนี้
เจ้ามีคำถามอะไรสุภัททะ
พระเป็นเจ้า ข้าเคยได้ยินเรื่องของกูรูทางจิตวิญญาณอย่างปุรณากัสสปะมหากาลีโคสลาอาชิตเกสัมเพนสัญชัยวีลาธิปุตรานิขันธานาคปุตตะ พวกเขาเหล่านั้นได้ตรัสรู้สัมโพธิญาณเหมือนท่านหรือเปล่า
เรื่องของกูรูเหล่านั้น ในตอนนี้ มันยัง ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกสุภัททะ เรื่องสำคัญคือเรา สามารถชี้ทางไปสู่หลักธรรม ซึ่งทำให้เจ้าได้สัมโพธิญาณได้ เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พินาศได้ เห็นความสุข ในความทุกข์ได้ เห็นมนุษย์ในอมนุษย์ได้ เห็นความงามในความเกลียดชังได้ ความไม่รู้ ทำลายมนุษย์ จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้ แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอม มันก็จะหยุด ความกังวลและความทุกข์ได้ จากนั้นความรัก และการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้น มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน หากว่าเจ้า ไม่ใช่พุทธะ เจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนาพุทธ และหากเจ้า สนใจในศาสนาพุทธ เจ้าก็คือพุทธะเช่นกัน
พระองค์ ท่านจะบวชให้ข้าได้ไหม
อนุรุทธะ พาสุภัททะไปเตรียมบวชเป็นภิกษุที
ตอนนี้เหรอท่าน
สุภัททะ จะบวชเป็นภิกษุเดี๋ยวนี้แล้ว เขาจะเป็นภิกษุรูปสุดท้ายของเรา สุภัททะ ความสามารถในการรู้ตื่น คือพุทธะ จงปลุกพุทธะในสำนึกของเจ้า
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
เส้นทางที่ผู้รู้ตื่น เดินตามไปนั้น คือพระธรรม
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ความตั้งใจจริงของเจ้า การตั้งสติของเจ้า การรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ภิกษุทั้งหลาย หากว่าพวกท่านมีข้อสงสัย หรือมีความสับสน ในหลักธรรมของเรา จงถามเรามาเลยตอนนี้ จงอย่าพลาดโอกาสนี้ ภิกษุทั้งหลาย หากมีข้อสงสัยบนเส้นทางของเรา จงพูดออกมาได้
น่าอัศจรรย์นักตถาคต ท่านพูดซ้ำไปมาตั้งหลายครั้ง แต่ไม่มีใครถามอะไรเลย ข้าเชื่อใจเหล่าภิกษุทั้งหลาย ข้าเชื่อใจในความเป็นสงฆ์ ข้ารู้ว่าพวกเขาเข้าใจในหลักธรรมของท่าน ไม่มีใครสงสัยเส้นทางที่ท่านแสดงเพื่อไปสู่ ความจริงอันนิรันดร์เลย ทุกคนจะต้องถึงนิพพานหากเดินทางนี้
อานนท์ เจ้ากำลังพูดถึงศรัทธาของเจ้าเองอยู่ แต่เราใช้ชีวิตของเรา อยู่กับศาสนา เรารู้ว่า ภิกษุที่นี่มีศรัทธาล้นเหลือ กับสามสูตรที่เราให้ไว้ ภิกษุรูปใด แม้ฝึกฝนในหลักธรรมน้อยที่สุด ก็มีโอกาสเข้าสู่นิพพานได้ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะ ขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงทำหน้าที่ อัน เป็นประโยชน์แก่ตน และคนอื่น ให้สำเร็จบริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
พุทธะเข้าสู่นิพพานแล้ว
ตั้งสติไว้อานนท์ เรายังมีหน้าที่ต่อพุทธะอยู่ เราต้องพาเขาไปยังกุสินาราเพื่อทำพิธีศพ ข้าทำบาปมากเหลือเกิน ข้าอยากเป็นอิสระจากความทุกข์
หากท่านทุกข์เพราะรู้สึกผิดแล้วล่ะก็ จงหารากของความทุกข์นั้นให้เจอ อาชาติศัตรู เมื่อท่านลืมตาขึ้น มันคือเช้าของวันใหม่ ทำตัวให้เป็นเสียงดนตรี เมื่อเป็นเสียงดนตรีแล้วท่านจะเห็นหลักธรรมในตัวท่าน แล้วจากนั้น ทั้งพราหมณ์ และเหล่าเสนาอำมาตย์ทุกคน จะหวั่นไหวเพราะหลักธรรม พวกเขาจะถูกดูดกลืนเข้าไป และเมื่อพวกเขาเคร่งหลักธรรม ชาวเมืองทั้งหมดจะเคร่งหลักธรรมด้วย
ดูเหมือนจะเป็นนาลกะศิษย์ของอสิตามุนี
คำทำนายของอสิตมุนีกลายเป็นจริง เมื่อเวลาล่วงไป เขาจะกลายเป็นพุทธะ มนุษยชาติจะได้รับพรจากเขา ข้าเห็นการเดินทางของสิทธัตถะ จนกลายเป็นพุทธะ ทุกแผ่นดินที่เขาย่างไป ได้รับเดชบุญนี้ทั้งนั้น ดอกไม้ที่งดงามและมีเมตตาเบ่งบานเพื่อยกมนุษย์ให้สูงขึ้น กลิ่นหอมของมัน จะเป็นแรงหนุนให้คนรุ่นต่อไปกลายเป็นพุทธะ สัมมาสติของร่างนี้ จบลงแล้วก็จริง แต่ว่าตะเกียงดวงนี้ส่องแสง ให้ตะเกียงอีกนับล้าน โลกนี้โชคดีมากจริงๆที่พุทธะได้สละเวลาให้กับเรา
คนที่ไม่เคยจับดาบในมือ คนที่ไม่เคยใช้อาวุธกับใคร แต่กลายเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ และกล้าหาญที่สุด ที่ครอบครองโลกนี้ ท่านได้เปิดทางสู่ความรู้ใหม่ ช่างน่าอัศจรรย์ พุทธ
อานนท์ ได้เวลาถวายพระเพลิงแล้ว
เป็นหน้าที่ของท่านมหากัสสปะ ข้าอยากให้เขาอยู่ด้วย
ท่านมหากัสสปะมาแล้ว
ท่านมหากัสสปะ รู้เวลานิพพานของพุทธะได้จากการทำสมาธิ เขาเดินทางไม่หยุด ถึง6 วัน 6 คืน เพื่อที่เรา จะได้มีโอกาส เห็นพุทธะเป็นครั้งสุดท้าย
นามของเจ้าคงงดงาม เหมือนกับดวงหน้าของเจ้า
ข้าชื่อว่าสิทธัตถะโคตมะ
ทั้งศาสนา ทั้งขนบธรรมเนียมและทั้งการบูชามันไร้ประโยชน์งั้นหรือ
ถ้ามีคนที่ อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาควรจะทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่า ว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขา ไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขา ไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขา เอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ เข้ามาหาเขาเองเล่า
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกัน ถ้าเขาควบคุม ภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางการหลุดพ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่น หรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ฝั่งเดิมต่อไป
ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิต ได้ง่ายดายเช่นที่เจ้าทำ ไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว เจ้าช่างมีเมตตา โอ้พุทธะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด อาจารย์ของข้า พระเป็นเจ้าของข้า ท่านคือผู้นำทางชีวิตของข้า ข้าขอคำนับท่าน ข้าเป็นแค่พราหมณ์คนหนึ่ง ข้าไม่ได้เป็นแม้แต่ศิษย์ของพุทธะ แต่ว่าข้ามีศรัทธา อย่างแรงกล้าต่อพุทธะ
เขาคือพราหมณ์ที่เรานับถือ ชื่อว่าโทนะ
ทำไมท่านเลือกกุสินารา ทั้งที่มีที่อื่นอีก
เรายังต้องบวชภิกษุ รูปสุดท้าย และพราหมณ์โทนะก็อยู่ที่นี่ เขาจะเป็นคนแก้ปัญหาในทุกๆเรื่อง
เรื่องอะไรเหรอพุทธะ
เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะรู้ทุกอย่างเอง
เป็นอะไรเหรออานนท์ พุทธะอยู่เหนือกาลเวลา และมองเห็นภายหน้า ทุกคำพูดของเขากลายเป็นความจริง
บอกสิโทนะ เจ้ามีทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไง รีบบอกข้ามาเร็ว
ฟาบาท พุทธพูดอยู่เสมอเรื่องสันติและความอดทน มันไม่ถูกต้องที่พวกท่าน จะมาต่อสู้กันเพื่ออัฐิของมหาบุรุษ พิธีศพของเขายังไม่จบ พวกท่านก็เริ่มถกเถียงในที่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ แบบนี้ จะเป็นไปตามคำสอนเรื่องสันติและอดทนได้อย่างไร ฝ่าบาท พวกท่านทั้ง8คือราชาผู้เก่งกล้า ข้าขอแก้ปัญหาการวิวาทครั้งนี้ โดยการใช้โอวาทของพุทธะเป็นที่ตั้ง ข้าว่าพวกท่าน ควรจะ แบ่งอัฐิพุทธะเป็น8ส่วนไปแต่ละเมือง พวกท่านต้องสร้างอนุสาวรีย์ บนแผ่นดินของตัวเอง รวมทั้งหมดเป็น8แห่ง อนุสาวรีย์ที่ยอดเยี่ยม ทั้ง8ของพุทธะ ที่จะเผยแผ่คำสอนของพุทธะให้กว้างไกล
ท่านให้คำตอบที่ถูกแล้ว
โทนะ ในเมื่อเจ้าเป็นคนแก้ปัญหานี้ เพราะงั้น เจ้าควรเป็นคนแบ่งอัฐิพุทธะ
ขอพระทัยฝ่าบาท เจ้าคืออานนท์ใช่ไหม ความรักและความทุ่มเทต่อพุทธะของเจ้าเลื่องลือไปทั่วโลก
ท่านพราหมณ์โทนะ พุทธะ บอกข้าแล้วว่าท่านจะมา ข้าไร้เดียงสาและไม่เข้าใจแต่แรก
ส่งมา ส่งอัฐิพุทธะให้ข้า เราจะแบ่งมันออก เป็น8ส่วนเท่ากัน เจ้าเมืองมคธจะสร้างอนุสาวรีย์ในเมืองของเขา ราชาลักษมีนเรศ จะสร้างอนุสาวรีย์ในไวยสาลี เจ้าเมืองสักยะ จะสร้างอนุสาวรีย์ในกบิลพัส เจ้าเมืองถูลีจะสร้างอนุสาวรีย์ในอังกปะ เจ้าเมืองโกริยะจะสร้างอนุสาวรีย์ในรามคาม ในเวททีปกะ ชาวเมืองจะสร้างอนุสาวรีย์ให้พุทธะ เจ้าเมืองมัลละ จะสร้างอนุสาวรีย์ในกุสินาราและปาวา
อานนท์ ไม่ต้องเศร้าใจไปหรอก พุทธะอยู่ในทุกหนแห่ง ในใบไม้ ในแม่น้ำ หรือว่าในแสงแดด ลมที่สัมผัสตัวเจ้าก็คือพรจากเราอานนท์ เรายังอยู่ในดินทรายนี่ด้วยนะ อานนท์ เราอยู่ในตัวเจ้า เราอยู่ในใจเจ้า นอกกายเจ้าเราปกคลุมเจ้าจากทุกหนแห่ง
คนพูดกันว่าการเดินบนน้ำหรือเดินบนอากาศคือปาฏิหาริย์ พุทธะบอกว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่เดินบนน้ำหรือว่าบนอากาศ แต่คือการเดินบนโลก ปาฏิหาริย์เกิดรอบตัวของเราทุกวัน แต่ว่าเรามองข้ามไป ฟ้าสีคราม เมฆสีขาว ที่เปลี่ยนรูปทรงทุกชั่วขณะ มีใบไม้หลากหลายแบบบนต้นไม้ เด็กเล็กน่ารักมีแววตาที่กระตือรือร้น เหล่านี้คือปาฏิหาริย์ของชีวิต
วิญญาณบริสุทธิ์นับหมื่นหมื่นดวง เดินบนหนทางแห่งความรักและเมตตาที่พุทธะเป็นผู้นำทาง รอยเท้าเหล่านี้เริ่มจากพุทธะเดินไปศรีลังกาเนปาล ทิเบต จีน พม่า อินโดนีเซีย เวียดนาม ญี่ปุ่น และอีกฟากของมหาสมุทรกว้างใหญ่คืออเมริกา มันรายล้อมอยู่ทุกหนแห่งบนโลกใบนี้ เมื่อ 2,500 ปีก่อน พุทธะทำให้โลกมีความสุข เรายังรู้สึกถึงพระองค์ และจะเป็นแบบนั้นไปจวบจนวาระสุดท้ายของโลก จงเป็นตะเกียงของตัวเอง จงตื่นอยู่เสมอและจงเดินไปตามทางของหลักธรรมที่เรียนรู้ จงตั้งสัมมาสติให้มั่น จงอยู่กับตัวเอง จงอย่าเดินตามผู้อื่น ทุกคนนั้นมีความไม่มั่นคง จงมั่นคงท่ามกลางผู้อื่น จงขยันและหมั่นเพียรศึกษา อย่ายอมรับความล้มเหลว จงเป็นตะเกียงของตัวเอง